168
นะคะเดี๋ยวครู่โล่งแป๊บหนึ่งนะคะ อันประจำทำอยู่ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆแหละค่ะพี่น้อง ทำไปเรื่อยๆตามกระเงื่อมแหละค่ะพี่น้องค่ะ แม่วันเพ็ญนะคะขอบคุณมากๆค่ะ นะคะที่มาให้กำลังใจค่ะ ฝนตกดีค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดก็เลยออกพุ่นน่ะบ้านอยู่บ้านน้องดานพี่น่ะค่ะพี่น้อง นะคะช่วงนี้นะช่วงดำนาแต่ก่อนเนาะแม่ครูเป็นครูอยู่อัน ทางบ้านถัดไปค่ะพี่น้องค่ะพอเลิกโรงเรียนมาก็มา อัน กันทักทายกันค่ะคุณพ่อพิทักษ์พงศ์ก็ทักทาย น้องวาสนานะครับนะคะภูนะคะช่องของแม่ครู มณีนินเกตศรีค่ะ ทุกวันนี้คุณแม่สังวานเปิดบ้านหรือเปล่าเนาะค่ะคุณแม่นะคะ สวัสดีครับ ดูค่ะ นะคะถ้าเข้าฤดูหนาวมันจะค่ำเลยค่ะพอถึง6 โมงมันจะมืดแล้วแต่อันนี้มันยัง น้องสายันค่ะ คุณแม่วันเพ็ญเพียวิเศษเป็นจังไดค่ะคุณแม่ สวัสดีน้องวาสนาครับ ดีค่ะ สวัสดีทักทายกันค่ะพี่น้องค่ะจะได้เพื่อนๆกลับไปด้วยค่ะ พี่น้อง นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณแม่นางทองสุขค่ะขอบคุณ เอาก็พอกินอยู่ค่ะพี่น้องค่ะไม่แพงค่ะ พอได้กินอยู่ค่ะเอาไปแกงใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ อยากกินแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ คุณหมอเอกำลังรับชมคุณหมอเอแกงหน่อไม้สู่กินหน่อยค่ะ คุณปริชาติอุดมฐานทักทายคุณวาสนาค่ะ น้องวาสนาก็สวัสดี ทางนั้นฝนตกหรือเปล่าค่ะ ทางบ้านเราก็ตกทุกวันค่ะพี่น้องเมื่อคืนก็ตกค่ะ ก็สวัสดีคุณปริชาติค่ะ ทางนั่นค่ะพี่น้องค่ะ ทางบ้านเฮากระดำแล้วแล้วกระน้ำท่วมได้ไปดำไม่อีกค่ะพี่น้อง กันทักทายกันค่ะ คุณพ่อพิทักษ์พงศ์ก็ทักทาย น้องวาสนานะครับนะคะ
มีของเครื่องจักรหนักอีกเกียรหนึ่งนะครับ
ของคู่มันกัน เห็นเขาจะเอาไปใส่เตาแก๊สมันก็ถือว่ากันฮ้อนได้อยู่บ่ใส่พวก เพื่อนเพื่อนพี่น้องเราค่ะ เป็นลำมากๆนะคะที่มาส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณกันวราค่ะ สายันแก้วกุมารก็กำลังรับชมไม่ได้เห็นหน้ากันนานน้องสายันเหมือนกันค่ะไม่ได้เห็นหน้ากันนานค่ะ นี่ค่ะ นะคะช่วงนี้มันก็เป็นช่วง บ้านหนองดานมือขึ้นกับตกเด้ค่ะอยู่บ้านเท้าไทยตกวะเนาะน้องวรนุชมือขึ้นนี่ บ้านหนองดานฝนเอาฝนตกจ้า มาส่งกำลังใจให้นะคะคุณปริชาติก็มาส่งกำลังใจให้ขอบคุณมากๆนะคะแม่หนูจีนเอ้ย คุณปริชาติทักทายเด้อจ้า ทักทายกันค่ะจะได้รู้จัก คุณพี มาลาสัตพรก็ ทักทายกันได้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะมาเด้อหมอเอสิแกงสู้กินอยู่นี่ปะนั่ง นะคะทักทายคุณกันวราจ้าคุณปริ ทักทาย น้องวาสนานะคะ นะคะคุณปริชาติทักทายคุณสังวานค่ะคุณปริชาติ ที่มาให้กำลังใจกันน้องรัตนาก็นั่ง เป็นเพื่อน แม่ครูอยู่ขอบคุณมากๆนะคะน้องคุณปริชาติค่ะ มาส่งกำลังใจให้ค่ะคุณหมอเอ๋แกงหน่อไม้สู่กินหน่อยนะอยู่ใกล้ทางนี้ก็ มาทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ นะคะทักทายยืนยันตัวตนค่ะพี่น้องสวัสดีจ้าคุณพี่สวัสดีค่ะน้องวาสนาค่ะสวัสดีทุกคนรอบห้องจ้าเป็นจังไดค่ะน้อง เพื่อนน้องวาสนาขึ้น 10 โมงเช้าเวลาเมืองไทยค่ะ นะคะก็คือ 10 โมง นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะผู้เฒ่า ผู้เพิ่นเกิดก่อนเพิ่นบอกแม่ครูแม่ค่ะเวลาเราแกงเห็ด ซื้อเห็ดแหละค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเขาก็มาซื้อเห็ดดีอยู่เด้ค่ะ พี่น้องที่ไม่ได้ไปเก็บเห็ดเนาะค่ะก็มาซื้อเอาค่ะพี่น้อง สังวาน คุณแม่สังวานมานะสีเปิดบ้านหรือเปล่าค่ะเปิดบ้านเวลาไหนคะ
ครับ แล้วก็น้ำเครื่องแล้วก็แบต
นะคะเดี๋ยวคู่โล่งแป๊บหนึ่งนะคะ คุณยายวิวันนะคะขอบคุณคุณสมบัติกุลวงศ์ค่ะ นะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุก ทางนั้นฝนตกหรือเปล่าค่ะทางบ้านเราก็ตกทุกวันค่ะพี่น้องเมื่อคืนก็ตกค่ะ น้องคะถ้าฝนตกมันก็อากาศเย็นค่ะ มันก็ทำให้เรานอนได้ดีค่ะ ทักทายคุณแม่วันเพ็ญนะคะ คุณปริชาติทักทายค่ะ ทักทายกันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะบางคนก็ไม่สะดวกในการที่จะไปเก็บ ก็เลยมาซื้อเอาที่ตลาดนะคะ ซื้อ ทักทายเอาอันนั้นคู่ไปใส่บาทนี่ตาคู่เสียอีกแล้วพี่น้องค่ะ ตากับโปรอินทสร้อยนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะเพื่อนๆที่อยู่ในห้องค่ะ เป็นไรค่ะพี่น้อง นะคะส่งไปทางไหนเราก็ทำงานเหมือนเดิมค่ะพี่น้องนะคะคุณแม่วันเพ็ญเพียวิเศษ